บ้าน นวัตกรรมเพื่อใช้ชีวิตในแบบที่รัก
แน่นอนครับว่าบ้านต้องเป็นมากกว่าบ้าน ต้องเป็นพื้นที่ safe zone ที่อยู่แล้วมีความสุข
ซึ่งบ้าน Britania เขาก็มีนวัตกรรมที่ทำให้คุณภาพชีวิตของพวกเราดีขึ้น
อืม
ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่ดีค่ะ
นี่เลยครับ บ้านที่ทำให้เราได้ใช้ชีวิตในแบบที่รัก
ที่ Britania เรามีบ้านที่อยู่ท่ามกลางสภาพแวดล้อมและอากาศที่ดี แถมยังมีบ้านให้เลือกหลากหลายแบบ ตอบโจทย์ทุกเจเนอเรชัน ใส่ใจทุกการอยู่อาศัยด้วย Facilities ที่ครอบคลุม สัมผัสอากาศที่บริสุทธิ์ ใกล้ชิดธรรมชาติมากกว่าที่เคย นอกจากนี้ที่ Britania ก็ยังใส่ใจคุณภาพอากาศภายในบ้าน ด้วยการเลือกใช้เครื่องสร้างอนุภาค nanoe X เทคโนโลยีเฉพาะจาก Panasonic ที่ช่วยให้อากาศในบ้านสะอาด สดชื่นสำหรับทุกคน Air-e จาก Panasonic เป็นเครื่องสร้างอนุภาค nanoe X แบบติดเพดานที่ติดตั้งง่าย ดีไซน์มินิมอลจึงเข้าได้กับทุกห้อง มีประสิทธิภาพในการช่วยยับยั้งเชื้อไวรัสและแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงยับยั้งมลพิษอื่นๆ นอกจากนี้ยังช่วยกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆ อีกด้วย Air-e จาก Panasonic จะปล่อยอนุภาค nanoe X ออกมาแล้วเข้าจับกับเชื้อโรค อนุมูล โอ เอช ใน nanoe X จะดึงไฮโดรเจนออกจากเชื้อโรค ทำให้เชื้อโรคไม่สามารถเจริญเติบโตต่อไปได้ ส่วนอนุมูล โอ เอช ใน nanoe X และไฮโดรเจนจากเชื้อโรคก็จะรวมตัวกันกลายเป็นน้ำ จึงมั่นใจได้ในความปลอดภัย ให้คุณและคนที่คุณรักรื่นรมย์กับทุกช่วงเวลาภายในบ้าน ด้วยอากาศที่สะอาด ปลอดภัย และรู้สึกสบาย หายใจอย่างไร้กังวล
หลังจากที่เราใช้เครื่อง Air-e เนี่ยทำให้อากาศภายในบ้านของเราเนี่ยสะอาดสดชื่น รู้สึกสุขภาพดีจริงๆนะ
คิดเหมือนกันเลยพ่อ ที่สำคัญนะแม่ยังรู้สึกว่าผิวแล้วก็ผมของแม่เนี่ยชุ่มชื้นขึ้นอีกด้วย
อืมจริงหรือเปล่าเนี่ยช่วยได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
แน่นอนสิ เพราะว่าเขามี nanoe X ที่มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆ คล้ายกับผิวหนังแล้วก็เส้นผมของมนุษย์ จึงช่วยฟื้นฟูความชุ่มชื้นของผิวแล้วก็ผมก็เรียบลื่นขึ้นอีกด้วยนะ
อืม ไม่ผิดหวังจริงๆนะที่เราเลือกมาอยู่บ้าน Britania เนี่ยเพราะเขาใส่ใจผู้อยู่อาศัยดูแลเรื่องอากาศและยังมี service ดีๆอีกด้วยนะ
ใช่แล้วครับ ที่ Britania เรามอบประสบการณ์ใหม่กับ Britania คลาสเซอร์วิสบริการที่ดูแลเรื่องบ้านให้กับคุณ ด้วยบริการด้านความสะอาด ดูแลทุกพื้นที่เพื่อสุขอนามัยที่ดีของทุกคนในครอบครัว บริการด้านความปลอดภัย อยู่อย่างมั่นใจ ปลอดภัยทุกเวลา และบริการด้านความสะดวกสบาย สร้างบรรยากาศที่ดีให้กับที่อยู่อาศัย โดยไม่ต้องดูแลเองให้ยุ่งยาก นี่แหละบ้านที่อยู่แล้วดีต่อใจ อากาศก็ดี สภาพแวดล้อมก็ตอบโจทย์ ให้คุณใช้ชีวิตในแบบที่รัก
เลือกบ้าน Britania มีครบทุกอย่างเหมาะกับครอบครัวแบบเรา
ที่สำคัญเขายังเป็นพื้นที่อากาศสะอาดปลอดภัยเพราะมี
อืม
Air-e ที่มีเทคโนโลยี nanoe X จาก Panasonic อีกด้วยนะ
ลูกก็ชอบ เราก็ชอบ มีความสุขมาก ๆ เลยครับ
Panasonic.